อ่ะสบายดีเนาะโอ้มื้อนี้อ่าหนามันแน่เพราะว่ามาแต่นาใหม่ๆ
บักแข่งลายพรางอะ บักแข่งลายพรางนี่นะตอนมันผีบ้าบ้านนั้นยังว่าผีบ้ามันเป็นแห้งบ้าครับว่า
แต่มาก็มาหลายคนมื้อนี้มาติดตามข้าวที่ว่ามันบ่งอกเนาะ ข้าวที่ว่ามีปัญหาสำหรับแนวพันธุ์เฮาเนาะ
เก่งลายพรางอันนี้
แต่ว่าเบิ่งแต่ว่าไปเบิ่งนี่ก็
เก่งสิ
อืม
เออ
แต่ว่าออกดีเนาะแต่ว่าถ้าดอกคำแปดที่ว่าออกดีเดี๋ยวมาก็มีหลายหลายคนมาเนาะ
อ่า บักอ่าน
มีมิสเตอร์สีนาฏแก้วประดิษฐ์
แม่นบ่บ่แม่นอันนั้นนอกมันบ่
อ่ามีมิสเตอร์
บ่มันเองอะนะ
บัญชาศรีวงดา มิสเตอร์
ยาแก้วดีละวง
กัญญา แก้วลีละวงศ์แล้วก็มิสเตอร์พรลิขิต
วงลำพันธ์
วงศ์ลำพันธ์อันนี้มันทีมงานอ่า
ทีมงานเขาบอก
สบายดีทุกคนสานี่
อ่าบ่แม่นทีมงานเพอร์เซสอ่าของบริษัทเนาะที่ว่าเฮามาติดตามมาเคลื่อนไหว
นี่ นี่ว่าทีมงานเขาบอก
อยู่ในอ่า
สัง สังเกตในคลิปมัน
เมืองหนองบก
อยู่ในเมืองหนองบกเนาะเมืองหนองบก
แต่บางที่คลิปของอันหนึ่งสไลด์ของบางอันเนี่ยเว้าสดเลย
อ่าแขวงคำม่วน บ้าน
แต่บางคนนี่
หาเชียงดีหน้า
หาด
ถ่าย
พระอีตู
เชียงดีเนาะบ้านหาดเชียงดีที่ว่า
รูปมาเว้าที่ลำหลัง มาอัดบันทึกเสียงใช่ไหม
เคยมีข่าวที่ว่าจัดงานอ่า
เออ
จัดงานปีใหม่สงกรานต์ที่ว่าม่วนหลายหาดเชียงดี เคยโด่งดังมาก่อนเนาะ
เด้มันตัดไปนี่
อันนี้มาเบิ่งติดตามข่าวนะไปเบิ่งกันเลยก็ได้เนาะข่าวนี่ก็ถือว่าออกดีเนาะแต่ว่า
ตัดมาสเตอร์เลยตัด เคมาสเตอร์เลย
ผลจากค่ำหน่อยหนึ่งนะมื้อนี้ก็สิขอรายงานแบบว่า
ตัดง่ายนะลิ้นกันลิ้นลิ้นเป็นมันตัดง่ายเลย
ข่าวๆไปก่อน ต่อไปเฮาสิเฮาสิมี คอนแทคคอนเซปต์เฮาสิมีรายการแต่ละรายการเข้า